กินหมูกระทะกันครับ แล้วก็มาสนุก แล้วก็มีของเล่นเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวไฟจะไปเล่นให้ดูนะครับ แต่ไม่ใส่ถ่านนะครับ ไม่หยอดเงินด้วยครับ จะหาไปเล่นเฉยๆครับ แต่ไม่ใส่ถ่านนะครับ ไม่ใส่เหรียญครับ ไปดูกันครับ เอามาจะ
ไฟติ้งจะไปกินอะไรครับหมูกระทะเนี่ย
ไปกินสปาเกตตี้เส้น
กินอะไรมั่ง
ต่อไปพิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย ต่อไปหมู ต่อไปกุ้ง ปลาหมึก หอย ต่อไป ขนม ของเล่น ต่อไปละ พิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์
นี่อยากไปยังครับเนี่ย
เฟรนช์ฟรายอยากไปแล้วครับ ขนมนมนม
อยากไปมากไหม
แล้วก็ยังมีของเล่นให้เยอะแยะมากมาย
ไม่มีหรอกครับ
ที่ลุงหน่อยไปอะ
มันไม่ใช่งานวัดครับมันไม่ใช่งานวัดไฟติ้ง
ไม่ใช่ความหมายว่าที่ลุงหน่อยไปอะ
อันนั้นมันงานวัดที่เราไปน่ะตอนนั้นที่มันมีของเล่นด้วยน่ะมันเป็นงานวัด ไอเนี่ยมันไม่ใช่
ก็หนูอยากไปงานวัดอีกทีหนึ่ง
ไม่มี ไม่พาไปแล้ว
เมียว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 มา
อยากไปยัง
อยากไปแล้วแถมอยาก
หิวหรือยัง
หิวแล้วด้วย
หิวมากไหม
หิวมากเลย หิวที่สุดในโลกในเมืองนี้ ป้าแบบมันหลุดอ่ะ ทางยามมันหลุดออกมา เอาเมียวมาเอาเมียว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 เอาเมียวเมียวเมียวป้าไม่ได้อยากไปงานวัดที่มันมีของเล่น อยากไปงานวัดเลย อยากไป
ไปไฟติ้งไม่รอป่าเดินคนเดียวทิ้งป่า
ก็หนูจะทำอะไรให้ดู ก็มันมีของดีอะ ตอนที่นั้นอะเขาจะเข้า
ไปไหนมาไหนไม่เคยกลัวหลงเลย
แล้วก็จะมีของเล่นอยู่ใกล้ๆ
ไม่เคยมองหาป่าเลยเดินไปคนเดียวเฉย
แล้วก็จะมีช่วย
จูงมือก็ไม่ให้จูง
ให้ดู
มันน่าให้ไปไหนไหมเนี่ย น่าให้อยู่แต่ร้านอย่างเดียวไม่ต้องไปไหนอ่ะ
อยากยิงเหรอ ธนูนะเนี่ยธนู
เนี่ยป้าพูดไฟติ้งก็ยังไม่ฟังป้าเลย
กลัวปะ ธนูเนี่ย
ต่างคนต่างพูดเนี่ยเห็นไหมล่ะก็เป็นอย่างเงี้ย
รู้จักธนูไหม ธนู เดี๋ยวจะทำให้ดู
เฮ้ยเด็กดื้อ
ธนู
ดื้อ
ดูนะ
ดื้อ
ถ้าจะมีธนูก็ต้องแบบนี้
ดื้อ
เป็นไงธนู ของฟิตติ้ง
ไม่กลัวหรอก
เป็นไง ไม่กลัวเดี๋ยวดีนะ
ไม่ได้ไปกับป้านะ
เฮ้ยอยากไป อยากไปของเล่นอยากไปของเล่น
พูดกับป้าดีๆก่อน
ป้าหนูอยากไปของเล่นนะที่มีของเล่น ต้องกราบด้วยกราบก่อน กราบ กราบเลยครับกราบครับขอมีเล่น ขอมีงานวัดนะคะขอมีงานวัด ขอมีงานวัด ขอมีงานวัด
บาย
ขอมีงานวัด บ๊ายบายฮัมเบอรี่
วันนี้ไม่ได้คุยกับแม่หวานนะวันเนี้ย
บ๊ายบายไปตีกันแล้วไปกินหมูกระทะ
ไปกับใครมั่งบอกแม่หวานด้วย ไปกับใครบอกแม่หวานที
พ่อตาไม่ใช่ดิพี่รู้พี่แม็กพี่อะไรแบบเนี้ยไฟติ้ง
ใครอีก
ป้าไล ป้าลุง ป้าลี แล้วก็ เอาพี่แดง
อ่ะป้าไรเรียกแล้ว
เอาพี่แดงต่อเลย